นะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะครับห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ Blox Fruits วันนี้เรากลับมากับผลโมจิตื่นนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาลองใช้โมจิตื่นนะครับในการล่าเคียวฮาโลวีนดูนะครับว่ามันจะไหวหรือเปล่าครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยละกันคลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปกันเลย Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop แล้วก็ก่อนที่เรานะครับจะสามารถเสกบอสได้เนี่ยเราต้องมีลูกแก้วในการเสกบอสกันก่อนนะครับผมก็เลยให้เด็กๆในดิสของผมเนี่ยไปนั่งสุ่มหาลูกแก้วนะครับแล้วก็มาเสกกันเพราะตอนนี้นะครับผมไม่ได้มีกระดูกนะครับในการสุ่มหาลูกแก้วนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะฮะมาดูกันว่าตัวแรกจะ drop หรือเปล่านะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะลูกแก้วไม่ได้หน้าคน <laughs> หน้าคนมาดูเกย์นะฮะมาผมก็มีอยู่สอง skill นะครับจะเป็นในเรื่องของ skill แรกนะครับกับ skill trap นะฮะมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้เราจะตีไปกี่ตัวนะฮะเสกละโอเคมานี่แน่กดหัวอุย damage แรงนะถ้าไปเล่นไปผลโมจิ มีแค่ skill เดียวไม่เป็นไร นี่แน่ โดน โดนซึ่งในคลิปนี้นะครับเรามีภารกิจอยู่สองอย่างนะครับก็คือการเสกบอสแล้วก็หาเคียวนะฮะกับภารกิจอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการที่เรานั่งฟาร์ม mastery ของผลโมจินั่นเองนะครับสำหรับผลโมจินะครับใช้สามร้อย mastery นะแต่ว่าเรามีแค่หนึ่ง mastery เองยุ่งยากนิดนึง ผมว่าการตีบอสมันจะ drop เยอะนะครับก็คือไม่มี mastery คูณสองด้วยนะในคลิปนี้ผมไม่รู้นะครับว่าบอสมันรีกี่นาทีนะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไม่นานหรอก ประมาณสิบนาทีหรือไม่ก็สิบห้านาทีก็น่าจะรีละ นี่แน่ ให้บอสไปเล็งคนอื่นบ้างเล็งเรามา สองสาม รอบแล้วเกือบตาย ตัวแรกใกล้ตายแล้วฮะ ครึ่งหลอดละ อือ <laughs> ไม่ต้องออกไม่ต้องเดินอะไรอะในช่องแชทฟ้องโสดนะครับทิ่มหน้าใกล้ตายแล้วไอ้น้องไม่เออ <laughs> มาดูกันว่าตัวแรกจะ drop หรือเปล่าถ้าคือ drop ตั้งแต่ตัวแรกเลยคลิปนี้จบภายในสองนาทีนะฮะเผลอๆไม่ถึงสองนาทีด้วย เฮ้ยเอ้า ผมควรดีใจปะคิดว่าผมควรดีใจกับการได้ครั้งนี้หรือเปล่าโอเคไหนๆก็ drop มาแล้วอย่างต่อไปที่เราต้องทำเลยก็คือการฟาร์ม skill ผลโมจินะครับเพราะงั้นถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาตีบอสตัวแรกกันนะครับก็คือจริงๆควรไปที่ stone นะครับแต่ว่าผมจะลองมาที่นี่ก่อนแล้วก็จะกดเสกเลยแล้วบอสตัวแรกนะครับที่เราจะตีเลยก็คือบอสตัวนี้ครับบอสล่มและตัวนี้ก็ drop เป็นในเรื่องของอันนี้ด้วยนะฮะเขาเรียกว่าสร้อยนะแล้วมีสอง skill ละค่อนข้างไวนะครับไม่รู้ว่าการจะฟาร์มถึงสามร้อยมานี่มันจะช้าหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะไวอยู่แหละเพราะนี่คือโลกสามนั่นเองลองนะ skill สองนะครับมันใช้บริการได้ โคตรเท่ นี่เนี่ย damage น่าจะพอละ ขออีกสักนิดขออีกสักสอง skill แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเป็นคนฆ่าเลยแล้วกันนะฮะเราจะได้ไปด้วยความรวดเร็วคลิปนี้ speedrun จัดเลยเออโอเคแล้วให้เขาคิวเลยแล้วกันนะฮะนี่เนี่ยตายวะ เรียบร้อยครับอีกตัวหนึ่งขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบหกละไปต่อกันเลยครับ มากันแล้วจ้า สวัสดีตัวนี้ก็จะ drop ธนูด้วยนะครับบอสตัวนี้เป็นธนูพิษนั่นเองนะครับธนูงูนั่นแหละ ทำ damage ให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ให้เด็กๆเป็นคนฆ่าเข้าไปไหนกันหมดละโอ้ยข้างบน เกือบตายเกือบตายบอสตีอย่างแรงอาจกำแพงเอออุ้ยตายได้ด้วยเนี่ยนี่แน่ ไปเอาคาเวดิสด้วยดีกว่าอยากได้คาเวดิส ทิม ทิมเออ เกือบเกือบเกือบนี่ถ้าเปิดทัน ตายเรียบร้อยฮะเราไปคาเวดิสกันต่อเลย โอเคเออเออเออโดนโดนเฮ้ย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  sorry bro โอเคฮะตอนนี้ผมก็ได้ใช้บั๊กเข้ามาแล้วนะครับมาดูกันว่าเด็กๆจะเข้าได้ไหมโอ้เขาไปที่เกาะเต่าแล้วก็เข้ามานี่หว่าฉลาดดีนี่ <laughs> ฉลาดดีนี่นึกว่าจะบั๊กตามมาซะละหรือว่า <laughs> กำลังจะชมเลยมันบั๊กตามมาจริงๆด้วยโอเคฮะไม่เป็นไรถือว่าเราไม่เห็นแล้วกันบอสตัวนี้ครับมีสองร่างแล้วก็เป็นบอสที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมนี่ร่างที่สองนะฮะเผา วี สี่ น้อง คิดว่าเฟี้ยวมากไหมวะ ลงมา ดีด skill ต่อไปนะครับใช้สองร้อยนั่นเองนะฮะของเรานะตอนนี้ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วฮะ โยนอัดหน้าเลยไม่โดนด้วยโหแล้วไปยังไกลไปยังไกล โดนปะเนี่ยเอ้ยโดนด้วยโอเค ทิมอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายอื้อไปละผมไปละให้เขาจัดการเลยแล้วกันนะครับมาดูว่าจะได้คาร์บดิสหรือเปล่าถ้าเกิดว่าได้คาร์บดิสด้วยนี่เป็นอะไรที่ดีมากเลย เรียบร้อยคาร์บดิสไม่ drop ว่ะน่าเสียดายต่อไปครับเดี๋ยวเราไปจัดการบอสตัวต่อไปเลยจริงๆควรไปที่เกาะแรกด้วยนะ Port Town อ่ะน้อง เอาแล้วไม่พาไป Port Town ก่อนแล้วก็มาถึงบอสช้างนะครับบอสตัวนี้ก็จะ drop เคียวที่มันใช้ด้วยนะฮะ ทุบหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาว่าอยู่มันหายไปไหน ขโมยขโมยเลยเออ ผมพุ่งมาแบบนี้เลยเหรอ jump scare นะเนี่ยเกม Blox Fruits คือเกมผีฮะ ทีนี้ก็โดดมามันไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ไงอือบอสตัวนี้โหดนะทำไปเล่นไปถ้าตีคนเดียวนะครับเอาง่ายคือมันถึกแล้วก็ damage แรง มันจะกระโดดมาเปล่า jump scare พอดแบบหนังผีหนังผีทุนต่ำ นี่แน่ โอเคไม่ drop หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วครับไปต่อกันเลยกลับมาที่ Port Town นะครับทั้งที่เป็นเกาะแรกตัวนี้เสร็จก็น่าจะบอสบิ๊กมัมเลยนะครับ นี่โดน อืมโดนเจ็บ ตายช้ามากเลยเองอ่ะต้องกดหัวที่ต้องกดหัว จับกดหัวเลยนี่ ตาย อุ้ย drop มาฮะ drop หมวกมา หมวกนี้ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ มันดีตรงที่เห็นบ้างพอเราใส่แล้ววิ่งเร็วมากเลยเว้ย ไปจัดการกับบอสบิ๊กมัมกันต่อเลยครับ ตัวต่อมา ตัวนี้ก็จะ drop ดาบด้วยนะครับ เป็นในเรื่องของ Buddy Sword นี่แน่ ทิม โยน ต้องต่อยหัวมันมีคนใช้บิซันโตะด้วย ดาบในตำนาน ใกล้ละใกล้ละเฮ้ย ดาบอะไรอ่ะ ดาบกาวิตี้ทำไมมันน่าใช้จังเลยว่าแต่ละดาบ <laughs> นี่แน่ตายเถอะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดละ เพราะงั้นเดี๋ยวเราเสกบอสตัวนี้ต่อเลยครับ มา มาเริ่มจากตัวนี้แล้วก็วนไป งัดหน้าให้เอ้ยเฮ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 ้ยเหมือนจะตาย เหมือนจะตายสแปมเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาก จนกว่าจะได้ skill ใหม่อะถึงจะมีอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้ก็คือได้แค่เนี้ยนะฮะทำได้แค่นี้ ทำได้แค่นี้เลยจริงๆ ติดเพดานไปเลย นี่เนี่ยติดเพดานไป ติดเพดานไป ยืดมาแล้วก็ติดเพดาน เฮ้ยเหมือนมีคนจะตายเหมือนมีคนจะตาย ตายให้บอสไม่นะ มีคนตายให้บอส เฮ้ยตายเฮ้อะตายเฮ้อะถึกเกินแม่ใหญ่ ตายปะเนี่ยไม่ตายยังไม่ตายว่ะใกล้จะใกล้ตายแล้วนี่จะ drop เป้า Buddy Sword ขอได้ปะน้อง ให้พี่เหอะไม่ใหญ่โอเคไม่ drop ไม่เป็นไรช่างมัน ได้มาสองร้อยเก้า mastery แล้วนะครับ ตอนนี้ได้ skill ใหม่มาแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปจัดการกับบอสกันต่อเลย วนเหมือนเดิมฮะ มาแล้วควงเลยโคตรเท่ ไม่ได้กลับมาเล่นนานรู้สึก คิดถึงคิดถึง อืม เมื่อไหร่จะอัปเดตพี่ อีกรอบดิหมุนอีกรอบดิ <laughs> อืม นี่ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับเพราะเสกบอสสองรอบไม่รู้ว่ามันจะพอไหมหรือเปล่านะฮะถ้าไม่พอก็เสกเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะพอตัวนี้นะครับเราเคยตายให้มันไปแล้วรอบหนึ่งแต่ครั้งนี้ผมจะไม่ตายให้ดู <laughs> จะไม่ตายให้ดูหวังว่านะ นี่แน่เอาเอาเอา bug bug เอาเกม <laughs> เกมดีตายเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานพี่โอเคให้เขาจัดการเลยแล้วกันนะฮะเหมือนว่าล่าเคียวมาไม่ได้ใช้เลยนะจริงๆอยากจะได้สัก skill หนึ่งนะครับแต่ก็คือง่ายๆเลยผลโมจิเราเรายังไม่เสร็จเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเคียวไปทำอะไรต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปจัดการกับบอสตัวต่อไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตีคาวิดิสก่อนแล้วกันมาคาวิดิสมาถึงก็ skill เลยเอ้ามันไปไหนโอ้ด้านหลังด้านหลังมานี่เออนึกว่าจะไม่โดนซะละ ลูดเหรอ <laughs> ลูดเลยเอาเอามันหายไปไหนวะโอ้อยู่นี่ นี่แน่ เออโดน อยู่ร่างสองละร่างสองละอืมแกมีสองร่างอย่างนั้นเหรอมีปีศาจอยู่ในร่างไอ้พวกเบียว <laughs> พวกเบียว ดูอนิเมะเยอะเองอ่ะ ต่อยไม่โดนด้วย เออ ได้บอกว่านั่นอะ ใกล้ตายปะ มาใกล้ตายแล้วขอ <laughs> โดนปะเนี่ยเออโอเคโดนด้วย งัดหน้าไปอีกหนึ่ง ใกล้ตายยัง นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอามีคนตายต่อหน้าเลยเอาตัวแตกไปเลยโก้ โอเคไม่ drop ว่ะได้มาสองสองแปดนะครับเดี๋ยวเราไปจัดการกับบอสตัวต่อไปเลยนะฮะน่าจะเป็นบอสช้างนั่นแหละอ้าวเป็นบอส stone เฉยเลยทำไมเขาถึงไม่เปิดมาบอสตัวนี้ก่อนตัวแรกวะเนี่ยมา เรียบร้อยโดนเต็ม เหลือบอสอีกแค่สองตัวเท่านั้นนะครับก็คือบอสช้างแล้วก็บอสของบิ๊กมัมนั่นเองเอ้ยบิ๊กมัมเราตีไปแล้วนี่หว่าลืมไปเหลือบอสตัวเดียวครับบอสช้างบอสช้างเสร็จยังไงมันก็ไม่พอแน่นอนครับเพราะงั้นเราต้องเสกต่อแน่นอนวันนี้เสีย Robux อีกแล้ว เสียทุกวันเลยเรา เออ mana ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างไวเลยจริงๆมันไม่ไวหรอกแต่ว่าเราใช้เยอะเราใช้เยอะมากเลย mana เป็นเรื่องของ energy นะครับกับ health ก็คือเลือดแล้วก็พลังงานนั่นเองนะฮะใช้ค่อนข้างเยอะเลยอือไปเราไปนั่งรอดีกว่านะครับรีตัวรอเพราะว่าพลังงานมันจะหมดละ ได้มาแค่สองสามเจ็ดเองอะตอนนี้ต้องตียาวเลยโอเคมาจัดการกับบิ๊กมัมกันต่อนะครับเสกเลย อือ ถ้า drop Buddy Sword มาจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะเราเสกไปสามรอบก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ละ โอเคครึ่งหลอดละครั้งนี้ตีไวดีนี่ ทำ <laughs> ไมครั้งนี้ตีไวอ่ะจริงๆให้เขาตีไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องรอแบบผมจะทำ damage ไม่พอนะเพราะจริงๆ damage ผมมันพออยู่แล้วแหละผลโมจิมัน damage แรงมากเลย แค่เราทำ damage ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอกใช่ปะหรือเปล่าวะ ช่างมันฮะเราไม่สนเพราะว่า damage เราพออยู่ละ ตายเถอะจะได้เป็นภาระลูกหลาน นี่แน่ ลูกเยอะแล้วเองอะ <laughs> ลูกเยอะมากเลยตายเถอะ โอ้โหไม่ drop ว่ะนิวสาแบบเสกเลยนะเนี่ยมาวนอีกรอบนึงครับมาดูว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะครับในการเสกสามรอบมันจะเพียงพอหรือเปล่าแก่การที่นั่งฟาร์ม mastery นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะพอไหมนะแต่ถ้ามีคูณสองก็น่าจะพอแหละแต่อันนี้ไม่มีไงเอาละครับเดินทางมาถึงบอสตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับตอนนี้ก็สองเก้าแปดแล้วนะครับสำหรับ mastery ของเราตัวนี้เสร็จผมคิดว่าน่าจะได้ skill ครบพอดีแล้วก็ยังมีอีกกี่ตัวผมจำไม่ได้ที่ผมต้องไปตีนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เราเสกบอสไปทั้งหมดหกรอบนะฮะก็คือรอบละห้าสิบนะครับหกรอบก็เท่ากับสามร้อย Robux นั่นเองค่อนข้างเยอะเลยนะฮะหกรอบสามร้อย Robux นึกว่ามันจะฟาร์มง่ายกว่านี้ก็คือเอาง่ายคือถ้าอยากจะฟาร์มผลโมจินะครับแล้วก็อยากลองตีบอสเอาเสกทั้งหมดหกรอบนะครับ <laughs> ครบแน่นอนแล้วบอสไปไหนวะเนี่ยผมไม่เห็นบอส บอสไปไหนวะ ข้างในเหรอหรือว่าข้างบนอ๋อข้างบนนึกว่าอยู่ไหนโอ้ยตรงนี้มีที่ขายฮาคิด้วยไม่น่าจะซื้อได้นะฮะโอ้แกยังไม่แข็งแกร่งพอ เอาบอสหายโอเคอยู่นี่ นี่แน่ ลงมาลงมาเออลงมาสักทีเดินหาตั้งนานสแปมฮะสแปมตัวสุดท้ายเอาเอาเขามารับแอร์ไลน์ผมผมโดนเกียน นี่แน่มา จะครบไหมเอ่ย รอบนึง นี่แน่ตายเหอะ ตายไหมอีกทีเดียวทีเดียว ตายสิครับจะได้เป็นภาระลูกหลาน ภาระลูกหลาน นี่แน่โอเค skill ครบแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปจัดการกับช้างกันต่อเลยโอ้โหแล้วเปิดมาซะไกลเลยไม่เปิดเป็นแมนชั่นละพี่โหแล้วเขาเปิดประตูกันฟุ่งฟิ้งฟุ่งฟิ้งนะครับแล้วดูเราดิมาขออนุญาตตำเลยครับพี่เออรัวๆครับตำรัวๆนี่อะ jump scare เกม Blox Fruits คือเกมผี นี่แน่ โหน อื้ออุ้ยอย่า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 ทำแบบนี้ มาตามอีกรอบครับอืมโอ้ยมันจับได้อือ ทำไมเขายืนดูกันหมดเลยเขาไม่คิดจะช่วยเราเลยใช่ไหม <laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ซุกเลย โอเคเรียบร้อยฮะเอาล่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบนะครับฝากกดไลค์ผมด้วยในคลิปนี้นะครับโชคดีตรงที่เคียวมัน drop ไวมากๆเลยนะครับแต่ถ้ามัน drop ช้ากว่านี้นะฮะมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีหรือเปล่าแต่ว่าเราต้องเอาเวลาไปฟาร์มผลโมจิด้วยนะครับผมคิดว่าก็ดีแล้วแหละที่มัน drop ภายในตัวเดียวโอเคคลิปนี้เหมือนเดิมครับขอ หนึ่งพัน ไลค์นะฮะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอ้าวแล้วตัวไหนที่มันเป็นตัวสุ่มผลวะ ไม่ใช่ตัวนี้เหรอกาชานี่ไงฟุตกาชาสุ่มดี โอเคผลไอฮะผลดีอยู่โอเคไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม